เออล่าสุดจริงๆผมจะเล่าให้ฟังเว้ย <laughs> จริงๆเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนก่อนผมมีประกันโทรมาเอาง่ายๆคือผมเพิ่งไปสมัครบัตรเครดิตเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วทีเนี้ยพอมีบัตรเครดิตปุ๊บ เขาก็จะมีข้อมูลเราแล้วทีเนี้ย information ของผมมันก็จะเข้าไปใน ไงแล้วทีเนี้ยมันก็จะ spread ต่อกับระบบประกันเออ get ป่ะมันก็จะมีเบอร์ผมแล้วก็จะติดต่อมาว่าประกันเนี้ยเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนถือบัตรแบ๊ะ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 นะครับผมคือค่อนข้างคุ้มมากครับทุกคนที่ทุกคนที่ถือบัตรเนี้ยสมัครกันหมดเย็ดแม่ตอนนั้นกูโง่อยู่ตอนนั้นกูโง่อยู่กูบอกตรงตอนนั้นกูตอนนั้นจริงๆตอนนั้นกูใหม่มากกูไม่เคยโดนโทรมาขายประกันตอนนั้นคืออยู่ในอยู่ในเวลาทำงานด้วยอยู่ในเวลาทำงาน กูต้องกูต้องเล่าจอเต็มมั้ยเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยพลาดจอเต็มไปตั้งนาน ตอนนั้นอยู่ในเวลาทำงาน พอจะมีเวลาสักสิบนาทีไหมครับกูก็อ่ะลองดูกูลองดูกูลองดูมือใหม่มือใหม่ first time เปิดซิง ก็ไล่มาเลยเป็นเอ่อเป็นบริษัทหนึ่ง เป็นบริษัทหนึ่งเขาขายประมาณว่าแบบ จ่ายดอกเบี้ยเอากูสรุปเลยนะจ่ายดอกเบี้ยเดือนละสี่ร้อย ทุกครั้งที่ประสบอุบัติเหตุแล้วเข้าโรงพยาบาลคือเข้าไปนอนค้างเข้าไปนอน admit อะเข้าไปนอนค้างคืนที่โรงพยาบาลจะได้รับเงินคืน หนึ่งพันหรือ สองพัน อะไรประมาณเนี้ยก็คือเอาง่ายๆคือ ถ้ามึงโดนอุบัติเหตุมาแล้วมึงไปนอนโรงพยาบาลมึงได้ income ทุกครั้งที่ทุกทุกทุกคืนที่มึงนอนวันละ หนึ่งพัน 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 แล้วมันบอกว่าถ้าจะไม่ผิดเหมือนเหมือน หกเจ็ดวันเป็นต้นไปมันจะเป็น สองพัน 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 อะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้ใช่กูว่าเฮ้ยตอนนั้นก็แบบเอ้ยสี่ร้อยก็ถูกดีนี่หว่าแล้วแบบถ้าเกิดนอนโรงพยาบาลกูนั่งพันสองพันอะไรเงี้ยถูกปะซึ่งตอนนั้นกูหลับหูหลับตามากกูไม่ได้คิดว่าเอาตรงๆป่ะกูเกิดมายี่สิบสามเข้าปีที่ยี่สิบสี่เนี่ยกูยังไม่เคยประสบอุบัติเหตุควยเลยเลยนอกจากหักแฮนด์จักรยานแล้วฟันหน้าทิ่มพื้นตู้มอันนี้ไม่นับหรือจะเป็นลืมแดกข้าวมื้อหนึ่งแล้วโรคกระเพาะขึ้นอันนี้ก็ไม่นับไม่ใช่อุบัติเหตุอันนี้โง่เป็น stupid user เอาง่ายๆคือกูยังไม่เคยประสบอุบัติเหตุเลยเว้ย แล้วแต่มันขายดีไงมันขายเก่งไงแบบไอ้เหี้ยมึงเสียมึงจ่ายเดือนละสี่ร้อยนะเว้ย ถูกป่ะเดือนละสี่ร้อยใครก็ถูกอ่ะไอ้เหี้ยเออทีเนี้ยเดือนละสี่ร้อยไงโอ้โหแต่ทุกทุกครั้งที่เข้าโรงพยาบาล แม่งได้เป็นพันเลยแต่กูลืมคิดไงว่ากูไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยทีเนี้ยก็มีมีความคิดว่าจะจะยกเลิกประกันอยู่เหมือนกันว่าแบบจ่ายเดือนละสี่ร้อย คือเอาจริงๆการทำประกันมันต้องคิดนิดนึงเว้ยว่าแบบเรามีแนวโน้มบ้างไหมเก็ตป่ะว่าแบบเอาง่ายๆคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นประมาณนี้หรือเปล่าแต่ถ้าถ้าให้ผมเดานะ มันจะมันจะดูจากอาชีพเราก่อนถ้าให้ผมเดานะอันนี้คือแบบโง่ๆเลยนะเพิ่งคิดขึ้นมาได้เมื่อกี้เหมือนกันว่าแบบไอ้ที่นี่เป็นพนักงานออฟฟิศ วันๆแม่งก็อยู่ในออฟฟิศ มันจะไปโดนอุบัติเหตุที่อะไรวะนอกจากไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไปกับการทำงานของมันมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุอะไรสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมติว่าถ้าถ้ามึงกรอกในบัตรเครดิตไปอะว่าแบบมึงเป็นพนักงานขับรถนู่นนี่นั่นอะมันไม่โทรมาหามึงหรอกไอ้ประกันพวกเนี้ยเขาเรียกว่ามันต้องน่าจะเดาจากอาชีพก่อนแหละเออซึ่งผมไม่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยไง ก็เลยสมัครไปก็เลยหลวมตัวสมัครไปทีนี้ก็ก็สมัครไปแล้วก็ก็ไม่ได้คิดอะไรมีแพลนว่าจะยกเลิกแต่แต่ยังไม่หาเวลาไม่ได้ทีนี้มีคนมีประกันโทรมาอีกมีประกันโทรมาอีกแต่ไอ้ที่นี่แพงกว่าแพงกว่าอันนี้เดือนประมาณแปดร้อยมั้งตอนแรกแบบไอ้เหี้ย ขายอีกแล้วเหรอวะ แปดร้อยอะฟังหน่อยอะกูฟังกูฟังอีกกูบอกเลยแปดร้อยเนี่ยแม่งดีกว่าไอ้เหี้ยสี่ร้อยแบบดีกว่ามากอะคือไอ้แปดร้อยเนี่ยก็คือกูจำอะไรไม่ค่อยได้นะแต่เอาง่ายๆคือเอาแค่ป่วยธรรมดาไอ้สี่ร้อยเมื่อกี้คือมึงต้องเป็นอุบัติเหตุไงมึงต้องโดนรถชนมึงต้องขาแข้งหักแอดมิดร้องโอ้ยอดควรแต่ไอ้เหี้ยแปดร้อยเนี่ย มันครอบคลุมกว้างกว่าเยอะเลยก็คือมึงแค่ป่วยธรรมดามึงก็ได้ตังค์แล้วเว้ยไอ้เหี้ยแปดร้อยที่มันขายอ่ะเออทีเนี้ยผมก็หงุดหงิดคือเขาขายมาดีมากก็เอาเอาง่ายๆก็คือเอาง่ายๆคือป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาลเอาเอกสารมายื่นขอรับเงินคืน easy เอาง่ายๆก็คือเหมือนประกันอ่ะสมมติสมมติคุณมีประกันสังคมหรือว่าประกันที่บริษัทให้เป็นประกันภัยนู่นนี่นั่นอ่ะสามารถยื่นคู่กันได้เลย get ปะยื่นของบริษัทแล้วก็ยื่นของส่วนตัวเท่ากับว่าได้ลดราคาแล้วก็ได้เงินคืนอีกอะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งซึ่งมันฟังดูเข้าท่าแล้วก็ใช้ง่ายกับชีวิตประจำวันไงแค่ป่วยธรรมดามึงไม่ต้องโดนอุบัติเหตุด้วย เออทีเนี้ยผมก็แบบผมก็ผมก็รู้สึกสนใจไงผมก็สนใจผมก็ประมาณว่าแบบแต่แต่ว่า ในหัวอันนี้ในหัวก็คือแบบไอ้เชี่ยแต่กูสมัครอันนั้นไปอยู่อ่ะสี่ร้อยเอาไงดีวะ ก็เลยพูดกับไอ้เชี่ยนี่ไปเว้ยพูดกับ call center ว่าแต่ว่าจริงๆผมมีผมมีสมัครไว้อีกตัวหนึ่งไปอยู่แล้วอะครับผมเป็นรู้สึกว่าจะมาตัวละสี่ร้อยที่ <coughs> ของของบริษัทตุ๊ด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 นะครับพนักงานที่มาขายแปดร้อยเนี่ยกูกูขอใช้คำว่าประกันสี่ร้อยกับประกันแปดร้อยแล้วกันนะอ่าทีนี้พนักงานพพนักงานแปดร้อยเนี่ยเขาก็อ๋อตัวประกันตัวนั้นเหรอคะ ตัวประกันตัวนั้นเหรอคะ คือเอาจริงๆอ่ะไม่มีใครสมัครหรอกค่ะคือส่วนมากตอนที่เขาโทรมาขายเขาก็จะชอบพูดว่า อุ้ยคนที่ถือบัตรสมัครกันหมดจริงๆส่วนมากก็โทรกลับไปยกเลิกกันหมดอะค่ะกูแบบโอ้ยเหี้ยกูเป็นหนึ่งหนึ่งในคนโง่ กูเป็นหนึ่งในคนโง่เขาบอกอย่างนี้เลยเขาบอกอย่างนี้เลยส่วนมากเขาก็โทรไปยกเลิกกันหมดอะค่ะคือมันไม่คุ้มอะค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าประกันตัวนั้นเนี่ย มันต้องอุบัติเหตุก่อนใช่ไหมล่ะค่ะมันต้องมันต้องแบบเจ็บเข้าขั้นร้ายแรงถึงแอดมิดถึงจะได้เงินคืนคือเงื่อนไขมันค่อนข้างลำบากอะไรเงี้ยกูนี่แบบ นานี้ นานี้คือพูดคือแม่งตรงมาก เขาก็บอกว่านั่นแหละ แต่ส่วนมากคือส่วนมากก็โทรไปยกเลิกกันมาหมดอะค่ะ จบเลย ไอ้แปดร้อยเนี่ยสรุปกูสมัครเลย ไอ้แปดร้อยเนี่ย เออ กูสมัครเลยเสร็จแล้วกู เจ็ดแม่งไอ้เหี้ยสี่ร้อย มึงหลอกกู เสร็จแล้วกูก็ สรุปก็คือสมัครแปดร้อยเพิ่มไป ตอนนี้เป็นเดือนละพันสองอยู่ มี plan ว่าจะไปยกเลิกไอ้สี่ร้อย โอเค ทีนี้ก็เริ่มติดต่อกลับไป มีเริ่มติดต่อกลับไปเนี่ยซองประกันยังอยู่เอกสารยังยังอยู่นี่อยู่เลย ผมก็ผมก็โทรกลับไป บริษัทสี่ร้อยก็โทรกลับไป ก็เป็นสวัสดีครับ call center ยินดีให้บริการมีอะไรให้รับใช้ครับ มาต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะอ่าจะติดต่อกลับไปยกเลิก ก็สวัสดีครับคุณลูกค้ามีอะไรช่วยครับ ก็อ๋อมีความต้องการจะโทรมายกเลิกประกันนะครับ แล้วก็เออขอทราบเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ อ่ะก็บอกไปปุ๊บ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  ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับคุณลูกค้าทางเราจะให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องติดต่อกลับไปโดยเร็วที่สุดนะครับผม ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย โทรไปยกเลิกประกัน กูยังต้องรอมึงโทรมารอบ้างโทรกลับมาคุยกับกู ไอ้สัตว์ กูจะบอกให้เลยนะ มึงจะทำประกันเหี้ยอะไรนะ มึงคิดดีๆ มึงฟังดีๆ มึงฟังดีๆ เงินมึงเป็นสิทธิ์ของมึงที่จะฟังยกเลิก ไม่ยก confirm หรือเหี้ยอะไร กูก็โอเค ไม่เป็นไร ชิวๆสามวันผ่านไปสามวันผ่านไปนับตั้งแต่โทรมาครั้งแรก ไอ้เจ็ดแม่ มันต้องใช้ process หลายวันขนาดนี้เลยเหรอคือจริงๆก็ผมคำนวณเรื่องวันเสาร์อาทิตย์อะไรละ ผมเลยไอ้ครั้งแรกผมโทรวันจันทร์มั้ง เป็นวันพุธ วันพุธหรือพฤหัสเนี่ยก็โทรไปอีก <coughs> พูดเหมือนเดิม ก็บอกเบอร์โทรศัพท์กับชื่อ ทางเราจะให้เจ้าหน้าที่รีบติดต่อให้เร็วที่สุดปุ๊บกูก็รออยู่ กูก็รอวันศุกร์ไอ้เหี้ยเอ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์แล้ว แม่งไม่น่าจะโทรมาแล้ว หายไปอีก วันจันทร์กูโทรใหม่รอบที่สามคือเอาจริงๆอ่ะกูกูกูเห็นท่าทีแล้วว่าแบบ มันเริ่มมันเริ่มดึงเชง มันเริ่มชักช้า คือจริงๆในใจพูดอย่างงี้ว่าแบบ ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงยังไม่โทรมาหากูสักที กูจะแจ้งความนะไอ้เหี้ยอะไรประมาณเนี้ย มึงจะชักช้าหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ ในหัวกูเป็นอย่างเงี้ย ส่วนวันจันทร์โทรอีกทีกูรอ แล้วกูไม่โทรแล้ว แล้วก็เหมือนเหมือนตอนพากย์ Hearthstone อยู่มั้งวันพฤหัส วันพฤหัส โทร โทรมาตอนกูพากย์ Hearthstone อยู่ กูก็เบอร์เหี้ยอะไรวะ ไอสัตว์แล้วมันรับไม่ได้กูพากย์ Hearthstone อยู่ไง ตอนนั้นไม่รู้เบอร์อะไรเบอร์เหี้ยอะไรวะ โอเค รอจนพากย์เสร็จสองทุ่มกว่าโทรกลับ ติดต่อไม่ได้ไงมันมันเป็น one way ไงเขาโทรมาหาเราได้อย่างเดียวเราโทรกลับไม่ได้ก็ ไอ้เหี้ยจริงๆนั้นตอนนั้นคิดแล้ว มันอาจจะเป็นโทรมาประกันโทรมาเปล่าวะ มายกเลิก แล้วโทรมาตอนเหี้ยตอนกูไม่ว่างแล้วกูโทรกลับไม่ได้ ไอสัตว์กูกูแบบอย่างงงเลย กูอย่างงงเลย ทีนี้ก็หายไปอีกหายไปอีก หายไปอีกแล้วโผล่มาวันอังคาร วันอังคารโทรมาตอนที่กูกำลังจะไปพากย์ Hearthstone วันอังคารที่ผ่านมา กูกำลังจะไปพากย์ Hearthstone กูขึ้น Airport Link คือตอนนั้นกูกำลังจะเข้ารถไฟ Airport Link อ่ะ แล้วมันโทรมา แล้วกูค่อนข้างคิดแล้วแบบไม่น่าจะใช่อ่ะ มันน่าจะใช่ประกันไง ซึ่งกูกำลังจะเข้าไปในรถไฟไง แล้วคนเต็มเลยไง แล้วกูกำลังคิดว่าแบบ ถ้าเกิดกูรับสายอะแล้วกูเข้าไปในรถไฟอะเวลาเขาถาม information ที่อะไร กูก็จะพูด แล้วคนรอบตัวก็จะได้ยินหมดเลย get ปะก็กูกำลังคิดว่าแบบซึ่งถ้ากูไม่รับ แม่งก็ไม่รู้จะโทรมาหากูอีกปีไหน นึกออกปะคือแบบ decision แม่งยากมาก หรือกูจะรอ airport รอบต่อไป หรือที่อะไรเงี้ย มันโคตรยากเลยเว้ย เออแบบกูจะเข้าไปแล้วพูดให้คนฟังไหมสรุปกู กูเข้า กูเข้า <laughs> กูเข้า Airport Link กูเข้า Airport Link เข้ารถไฟแล้วก็คุยคุยแม่งเลย เอาเอาตรงๆป่ะ ทุกคนในรอบตัว รู้รหัสบัตรประชาชน วันเกิดชื่อนามสกุล รู้ทุกอย่างของกูอะถ้าเกิดแม่งจดไว้แม่งก็เอาไปทำเหี้ยอะไรก็ได้อะ พูดพูดแบบ พูดแบบพูดแบบไมค์อันเนี้ยคือใช้ไมค์โทรศัพท์ไมค์ไมค์ไอโฟนเลยแล้วก็ ก็พูดแบบเบามากแล้วหวังว่าเขาจะได้ยิน เออบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่สี่แปด เออถนนพระรามสี่ ซึ่งจริง ๆ มันเบาแล้วเว้ย แต่ get ป่ะ ใน Airport Link อ่ะ มันเงียบกว่า เสียงกูก็เลยดังไปเลยไง get ป่ะ กูก็แบบ เอาง่ายๆคือเขาก็ได้ยิน information กูแบบดังสัตว์เลยแหละ เออเขารู้เขารู้ อุ้ยไอ้เหี้ยนี่อายุยี่สิบสามหน้าแก่จังเลยเหี้ยอะไรประมาณนี้ เออ เสร็จแล้วก็โอเคเข้าสู่ขั้นตอนการ ดื้อดึงยังดื้อดึงเลย เคยฟัง Nice to Meet You ป่ะ คนดื้อดึงอ่ะไอสัตว์เออคุณลูกค้าต้องการจะยกเลิกจริงๆเหรอครับ แล้วก็พูดทวนโปรโมชั่นอ่ะ เหมือนที่วันแรกแม่งโทรมาขายกูอ่ะประมาณสิบนาทีอ่ะ pattern เดิมเลย ข้อมูล detail เดิมกูก็จำได้ เออไอตัวที่ลูกค้าจะยกเลิกเนี่ยครับมันค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เอ่อเข้าห้องประสบอุบัติเหตุนะครับผมจะได้จะได้เงินมากถึง หนึ่งพัน สองพัน อะไรประมาณนี้ get ป่ะ repeat อีกรอบ repeat อีกรอบบอกว่าเฮ้ยมันดีจริงไอ้ชาติมันดีจริง กูก็ฟังไปสักประมาณ สามสี่ นาทีประมาณครึ่งทาง กูพูดสวนกลับไปเลย เออคือว่าผมต้องการจะยกเลิกอยู่ดีครับ <laughs> กู กูทิมเข้าไปเลย กูทิมเข้าไปเลย เขากำลังพูดเลย เออผมต้องการจะยกเลิกอยู่ดีครับ ไอ้เหี้ยร้องช็อตนั้นร้อง ช็อตนั้นร้อง แล้วกูพูดแบบเบาๆไงเพราะไม่อยู่นี้ เออไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่ายังไงผมก็จะยกเลิกอยู่ดีครับผมอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบแล้วมันก็แล้วก็พูดต่อว่าแบบยังยังเว้ยยังพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรต่อบทสนทนาที่โดนขัด เออ ต่อบทสนทนาที่โดนขัดจริงมันมันยังพูดต่อ แต่ว่าครับคุณลูกค้าแล้วก็ ซึ่งตอนนั้นก็กำลังจะลง Airport Rail Link ก็ก็กำลังเดินลงพอดีโอเคใกล้จะคุยสะดวกแล้วก็แบบเขาก็พูดต่อประมาณประโยคสองประโยค ซึ่งกูรู้แล้วว่าแบบในใจมึงคือยังไงกูก็จะต้องยกเลิกให้ได้ในในสายเนี้ย ในการโทรครั้งเนี้ย ไม่มี second chance อะไรวะคือเพราะฉะนั้นอ่ะก็คือกูจะยกเลิกไอ้เหี้ยอะไรแบบเนี้ยพอมันพูดอีกประมาณประโยคสองประโยค ผมก็แบบ เออคือว่าจะยกเลิกเลยอะครับ คือไม่ไม่คิดว่าจะทำต่อครับ นี่ โดนไปอีกดอกไอ้สัตว์ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้แม่งถาม แม่งถาม แม่งถาม เออคุณลูกค้าครับ ขออนุญาตทราบเหตุผลในการยกเลิกได้ไหมครับ กูตอบไปว่าอะไรวะ เออขออนุญาตไม่แจ้งให้ทราบนะครับ <laughs> กูไม่บอก ไอ้เหี้ย กูไม่บอกไอ้สัตว์ มึงไม่ได้ detail เหี้ยอะไรจากกูทั้งนั้นน่ะ ชั่วโดนไปอีกดอก ไม่ได้ detail คุยอะไรจากยิ่งกูพูดอย่างนี้เลย เออขออนุญาตไม่ไม่บอกให้ทราบนะครับ แล้วเซาซีไม่ได้ไง ร้องไอ้สัตว์เจอกู PLAYER1c number one เออ ทีนี้ก็แบบเขาก็น่าจะเริ่มปลงแล้วแบบ ไอ้เหี้ยรั้งเธอไว้ไม่ได้แล้วรั้งเธอไว้ไม่ได้แล้ว ก็แบบก็เริ่มดำเนินการแล้ว เริ่มดำเนินการแบบ บอกว่าแบบ เออ ให้กรุณาพูดยกเลิกการทำประกันหลังจากที่ผมพูดเสร็จนะครับ อะไรประมาณเนี้ย ยกเลิกการทำประกัน อะไรเงี้ย ยืนยันการยกเลิกอะไรเงี้ย ถ้าใครถ้าใครเคยทำธุรกรรมอะไรเงี้ยผ่านมันจะมีให้ confirm เสียงนี้แหละ ทีนี้เว้ย <laughs> ทีนี้ กูจะบอกให้มันเหมือนกูใช้ถ้าถ้าในคอมพิวเตอร์ภาษาคอมมันจะเรียกว่า clickbait clickbait get ป่ะ มึงเคยรู้สึก มึงเคยกด next รัวๆป่ะ แบบสมมติมึง install โปรแกรมหนึ่งแล้วกด next รัวๆมันจะอาจจะมีมันอาจจะมีเพจหนึ่งที่เป็นติ๊กถูกแล้วว่า install โปรแกรมอะไรสักอย่างอ่ะ อ่ะแล้วมึงเผลอเผลอไง get ป่ะ นึกออกป่ะ กด next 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 รัวๆ แล้วมึงแบบ เอ้ยไอ้เหี้ยคอมกูโปรแกรมอะไรมาจากไหนวะ เพราะว่ามึงกด next รัวๆแล้วมึงไม่ได้อ่านไง ทีนี้ตอนนั้นกูมีสติเว้ย ตอนนั้นกูมีสติ <laughs> คือทีเนี้ยมันพยายามเนียนเว้ย พยายามว่า เออให้พูดว่ายืนยันแบะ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 กูก็ยืนยันครับ แล้วก็มีอีกเพจหนึ่ง เออให้พูดยืนยัน แล้วอันที่สาม อันที่สามมันบอกว่า สรุปว่าคุณลูกค้าต้องการจะทำประกันแบะแบะแบะเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับ กูตอนนั้นกูงงเลย แปลว่าเหี้ยอะไรวะ เอ้ย อะไรวะร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบคุยอะไรวะ กูก็ตอบไป ไม่มีความประสงค์ที่จะทำประกันเพิ่มเติมครับ ไอ้เหี้ยกูเกือบโดนแล้วไอ้สัตว์ถ้าเกิดว่ายืนยันยืนยันรัวๆนะ มึงโดน มึงโดน กูบอกเลย ต้องมีสติไอ้คุยกับพวกนี้มันพูดเร็วมาก เออขอยืนยันนะครับว่าคุณลูกค้าต้องการจะจะจะให้พูดยืนยันครับ อย่างนี้เลยคือมันมันเนียนมันเร็วมากคือตอนนั้นตอนนั้นกูแบบตอนจริงๆมันประมาณวิหรือสองวิเองแต่ว่าข้างในหัวกูนี่รวนไปหมดเลย ร้อยห้าสิบเฮียอะไรวะกูต้องตอบว่าเนี่ยแหละกูตอบยืนยันเหรอไม่ได้ดิกูไม่ทำกูก็ ไม่มีความประสงค์ที่จะทำประกันเพิ่มเติมครับและแม่งก็หงอยไปเลยแล้วก็หงอยไปเลยก็แบบเหมือนแบบดักไม่เสร็จไงดักไม่สำเร็จเอ่อยังไงก็ขอบคุณคุณลูกค้า <laughs> ทางเราจะแจ้งยกเลิกอะไรไปในอีเมลหรืออะไร จบด้วยดีไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรมันกูบอกเลยแม่งเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มันมากจริงๆอ่ะ <coughs> ถ้าไม่ฟังผมมาก่อนแล้วไปโดนเองอาจจะมันกว่านี้ เออเงาหงอยเลยเจอกูไงก็เก็ตป่ะคือ คือประกันสองตัวที่ผมสมัครเนี่ยมันซ้อนกันไงแปดร้อยกับสี่ร้อย เก็ตป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกทำอ่ะไอ้แปดร้อยคุ้มสุดจริงๆเพราะว่าแบบมันไม่ต้องเป็นอุบัติเหตุอ่ะมันแค่ป่วยจริงๆอ่ะแบบมึงเป็นมึงไม่สบายมึงตัวร้อนหนักปุ๊บมึงได้แล้วมึงไม่ได้โดนรถชนมึงต้องไม่งั้นมึงไม่งั้นไอ้ประกันสี่ร้อยอ่ะมึงได้ตังค์เยอะก็จริงแต่ว่าไอ้เหี้ยแม่ แม่มิกไม่สบายหนักหนักมากเลยแต่ว่าประกันไม่ครอบคลุมปุ๊บมึงวิ่งไปตัดหน้ารถอย่างเงี้ยตูมอ๋อประกันครอบคลุมเลยแม่มิกได้คืนละหนึ่งพันอะไรเงี้ยเหรอไอ้เหี้ยไม่ดีหงอยหงอยแต่ไอ้คนที่สองไม่ประกันไอ้ที่สองมันดีกว่าแล้ว <coughs> ไอ้ไอ้บริษัทสี่ร้อยมันชื่อบริษัทผมไม่ค่อยคุ้นด้วยบริษัทแปดร้อยอ่ะมีมีหน้ามีตาในสังคมอยู่เออเรียบร้อยจบมันปะไอ้เหี้ยโคตรมัน โคตรมหากาพย์ก็ไม่เชิงมหากาพย์เท่าไหร่มันแต่มันก็เป็น moment ที่มันไงแล้วก็รู้สึกว่า เอาจริงๆคือตอนนี้มันก็ยังหักตังค์อยู่นะจนกว่าจะหมดใช่เมษาหมดเมษาหมดเมษาเพราะเพิ่งคุยเสร็จอาทิตย์ที่แล้วไงเอ้ยเออใช่อาทิตย์ที่แล้วก็มันดีเป็นประสบการณ์ที่มันดีเพราะว่ามันใหม่ไงเพราะว่าผมเพิ่งเคยโดนโทรมาขายประกันไงเพราะเพิ่งทำงานเพิ่งทำบัตรเครดิตก็เลยเพิ่งมี information ไปเข้าส่วนกลางอะไรพวกเนี้ย ก็หนุกดีจบ